สวัสดีนะนะครับผมนานาทั้ง Facebook และก็ทั้ง YouTube นะครับผมคิวซาวพระราม2นะครับวันนี้เราก็เดินทางมาที่ ตลาดบ้านซับตะลีอีกแล้วนะครับผมจันทบุรีนะครับ ชายแดนนะครับก็มีลูกค้านะครับผม สั่งสินค้าไว้นะครับอันนี้ก็ ทางซ้ายมือนะครับลูกค้าก็เป็นลูกค้าประจำเลยนะครับถ้านาได้ติดตามดูก็จะจำหน้านะท่านนี้ได้นะครับแล้วก็มีลูกค้าใหม่อีกนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นคลิปใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม ยังไงก็นานะรบกวนดูวันที่ด้วยนะครับผมวันที่ที่นานะดูคลิปวิดีโอนะครับว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับบางทีลูกค้าดูกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับผมยังไงก็รบกวนนานะดูนิดนึงนะครับ แล้วก็นานะที่อยู่ใน YouTube นะครับก็สามารถเข้าไปรับชมได้ใน Facebook นะครับ Facebook ผู้ชงพระราม2นะครับ ผู้ชงพระราม2นะครับผมยังไงก็ฝากนานะติดตามด้วยนะครับถูกใจชอบใจคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับผมวันนี้มีแต่รุ่นใหญ่ๆนะครับมีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผม ชิ้นแรกเลยนะครับผมปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟนะครับตัวนี้ทำมาเป็นพิเศษเลยนะครับผมอย่างที่อธิบายไปก่อนคลิปหน้านี้นะครับผมตัวนี้ก็ จะมี soft start ในตัวด้วยนะครับแล้วก็สายข้างในเบอร์4มิลเบอร์ใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีฟิวส์ด้านหลังนะครับคุมให้อีก2ชุดนะครับ เป็นพิเศษนะครับราคา 2,990 บาทนะครับรุ่นนี้นะครับ2ตัวนะครับแล้วก็จะมีดอกลำโพงนะครับผม18นิ้วนะครับไว้5นิ้วนะครับคู่ละ 11,800 บาทเท่านั้นเองนะครับผมดูที่แม่เหล็กนะครับแม่เหล็กใหญ่มากนะครับ แรงแน่นอนนะครับรับรองว่าสุดพลังแน่นอนนะครับ 1,500 วัตต์เต็มเลยนะครับ8โอห์มนะครับ แล้วก็ อีก3แท่นนะครับผมแท่นหนึ่งก็จะเป็นแท่น 7,500 วัตต์นะครับหน้าใหม่นะครับผม 7,500 วัตต์ high class ปี 2020 นะครับราคา 42,500 บาทเท่านั้นนะครับรุ่นนี้นะครับยักษ์ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับแท่น 5,000 วัตต์นะครับผม ลูกค้าก็จัดไปอีก2ตัวนะครับแท่นละ 27,500 บาทเท่านั้นนะครับ 5,000 วัตต์ high class นะครับผม ก็ยอดฮิตยอดนิยมจริงๆผลิตไม่ทันนะครับลูกค้ารอกันสั่งกันเยอะมากนะครับผมนี่ลูกค้าต่างชาติหมดเลยนะครับประเทศกัมพูชานะครับผมอยู่หน้าด่านนะครับตอนนี้นะครับตลาดซับตะลีนะครับ ครับเฮีย เชิญหน่อยครับ เป็นไงครับเฮียสินค้ารอบนี้ ถูกใจไหมเฮีย ถูกใจนะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับน่าสนใจก็ติดต่อคิวซาวพระราม2นะครับผมก็ยังเหลืออีกท่านหนึ่งนะครับผมอีกท่านหนึ่งก็เป็น 7,500 วัตต์แท่นหนึ่งนะครับแล้วก็ดอกลำโพง 21 นิ้วนะครับ2ใบนะครับผมยังไงก็ติดตามดูนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้นาดูกันเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับก็ลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับผมก็รีบเลยนะครับเพราะว่าด่านจะปิดแล้วใช่ไหมเฮีย ด่านจะปิดแล้วเนาะ ครับผมก็รีบรีวิวเลยนะครับอีกเจ้าหนึ่งก็อยู่ประเทศกัมพูชาอยู่ตรงไหนครับพี่ตรงไหนพัตตะบองใช่ไหมครับพัตตะบองนะครับผมก็ เอา 7,500 วัตต์ไปอีกหนึ่งแท่น นะครับขายดีมากอย่างที่บอกนะครับทำผลิตไม่ทันจริงๆนะครับ แล้วก็21นิ้วนะครับไว้5นิ้วนะครับแม่เหล็ก2ชั้นนะครับแม่เหล็ก2ก้อนเลยนะครับคู่ละ 14,500 บาทเท่านั้นนะครับผมอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็เพื่อนบ้านชอบมากนะครับ ก็ขอบพระคุณนะที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้นะครับ เหนื่อยนะครับนะ โอเคนะเฮียเนาะ ถูกใจนะครับถูกใจเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวข้ามกลับไปเลยป่ะครับ กลับเลยเนาะ โอเคครับด่านรออยู่เนาะครับผมโอเคครับเดี๋ยวใส่แพ็คให้ลูกค้าก่อนนะครับนะยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมคิวซาวพระราม2นะครับ ร้านเปิด 10 โมงเช้านะครับผมปิดร้าน 6 โมงเย็นนะครับผมถ้านาโทรมาแล้วไม่ได้รับสายนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้งานเยอะมากนะครับช่วงหน้างานนะครับผมที่ร้านก็จะเยอะตลอดนะครับลูกค้าเยอะมากนะครับต่างประเทศก็เยอะนะครับยังไงก็ต้องขออภัยนาๆที่ไม่สะดวกนะครับผมยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมนะครับเข้าไปรับชมได้ที่ Facebook นะครับผู้ชงพระราม2นะครับผู้ชงเว้นวรรคพระราม2นะครับผมยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
ปีได้ปีเลยแซงบนเนี่ยใช่ไหม
ครับถูกต้องครับ
ចូលហើយចូលហើយសួរណា
อันนี้เขาเลยใช่ไหม
ครับ
ได้
ចាប់ពីនេះ
ไอ้
ถูกใจสินค้าไหมเฮียถูกใจไหม
អីគេ
ลองพูดให้หน่อยเฮีย
เป็นจัด
ได้สะอาดเป็นจัดนะ
ครับผมถูกใจใช่ไหมเฮีย ครับผมเป็นตัวจริงใหญ่ไหมเฮียตัวจริงใหญ่ไหม
ធំ
ใหญ่นะเฮียเนาะครับ ต้องสื่อสารกันนะครับเพราะว่าเราก็ลูกค้าท่านนี้ก็พูดไม่ได้นะครับผมต้องให้น้าท่านนั้นมาพูดให้นะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับขอบพระคุณมากครับเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ มีอะไรก็โทรไปนะครับครับผมเจอกันครับ ก็เรียบร้อยครับนะสำหรับวันนี้นะครับผม2เจ้า นะครับ แล้วก็เตรียมตัว กับพระราม2นะครับผมเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพนะครับ